何百回だって何百万回だって気重ねても譲れない My face 存在の証明。
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปรีวิว deck นะ และ deck ที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือ deck ฟอสซิลนะครับ121 1226 นะครับ ก็จะเป็น deck ที่เขาเอามาทำใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำใหม่ทั้งปกคลิปแล้วก็ทำใหม่ถึงการ์ดภายใน deck นะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะว่าไอ้ deck ที่เขาทำมาใหม่เนี่ยจะมีการ์ดใหม่อะไรที่เราน่าสนใจบ้างนะครับ โอเค ก็จะเหมือนเดิมนะครับกับ 4 คลิปก่อนหน้านี้นะ เราก็จะดูการ์ดภาพรวมของ deck นี้ก่อนว่าเขาเรียงให้ยังไง หลังจากนั้นเราก็จะไปเรียงเองให้มันเป็นหมวดหมู่มากขึ้นนะ จะเป็น Extra Deck Monster แล้วก็เวทแล้วก็กับดักนะครับ และจากนั้นเราก็จะค่อยมาพูดคุยกันนิดหน่อยนะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็จะให้ดูเอฟเฟกต์ทีละใบนะ ซึ่งผมจะไม่ได้อ่านเอฟเฟกต์ทีละใบนะครับ แต่ก็จะหยุดให้ดูอยู่ว่าเผื่อคนอยากรู้เอฟเฟกต์เราก็จะค้างไว้สักแป๊บนึง ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็กด pause effect เอ้ยไม่ใช่ กด pause คลิปไปอ่านเอฟเฟกต์ได้นะครับ แล้วก็มาดูกันนะว่าจะมีการ์ดใบไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะ คือ deck นี้ก็เป็นหนึ่งใน deck ที่ผมคาดหวังนะว่าจะมีการ์ดที่น่าสนใจของ deck ฟอสซิลเพราะว่ามันก็เป็น deck ที่น่าเล่นอะน่าเล่น deck หนึ่งเลยนะพรึงใบแรก โอ้โห <laughs> เปิดมานี่ช็อกเลย ช็อกอะไรเพราะว่า <laughs> มันมาอยู่กับ deck นี้ได้ยังไงเนออส Rainbow เนออสเนี่ยมาอยู่ deck นี้ได้ไงช็อกเลย <laughs> เอาซะแบบโอ้โหหน้าผมตอนนี้คือช็อกมาก โอเค โอเค แล้วก็มีฟอสซิลนะครับฟอสซิลอ๋อโอเค ผมนึกออกละ ผมเข้าใจผิด <laughs> อันนี้ฟอสซิลเนาะมันคนละอันกับ deck ไดโนเสาร์นะครับ เออ ถ้าอันนั้นจะเป็นของไดโนเสาร์เนาะ เออ โอเค ฟอสซิลมาไงก็ตามไหนตามนั้นเลย อุ้ย โทษที ยังไม่แยกสิ ยังไม่แยก แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้ก็น่าสนใจนะ อ๋อ อนาคอนดาเอามาไว้เรียก Rainbow นีออสแน่นอน แล้วก็ใบนี้ใบใหม่นะ แต่ว่ามันก็ไม่เข้ากับธีมหรือเปล่า ไคจูก็มาจังหวะนี้ โอ้โห ไคจูมาอีกใบหนึ่งละ ฟูริแบเรียลก็มาละ โอเค ตัวฟอสซิลใบหนึ่ง อันนี้ก็รู้สึกจะเป็นฟอสซิลนะครับ โอ้โห Lightning ก็มา ไคจูมาด้วย <laughs> คอร์สโค้ดไม่ใช่คอร์สโค้ดก็มา ดีโค้ดก็มากับเขา เฮ้ย ใบนี้น่าสนใจ ใบนี้น่าสนใจ ที่น่าสนใจเพราะเหมือนมันมีเอฟเฟกต์น่าสนใจอย่างหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยอ่านทีหลังนะใบนี้ เดี๋ยวแยกมาค่อยอ่าน รู้สึกใบนี้จะเป็น Dark Rainbow หรือเปล่า แต่ไม่แน่ใจ ของเวทฟอสซิลนะครับ เฮ้ย เห็นแวบๆแล้ว อันนี้ก็ฟอสซิล โอ้โห มีอุกกาบาตมาด้วยนะครับ มีอุกกาบาตมาด้วย นิบิลูนะครับ นิบิลู หรือนิบิลูก็ได้นะครับ มาแล้ว อันนี้ก็ รีเวล เดี๋ยวนะ Revival Golem เวทเอาไว้เรียกตัวนี้เลย ไคจูเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ไคจูมาทำอะไรขนาดนี้ นี่ก็ลิงก์ เด็คนี้รู้สึกจะมีลิงก์ให้แฮะ ไอสัตว์4 deck ก่อนหน้าไม่มีลิงก์เลยนะ เด็คนี้มีลิงก์ให้เยอะ เด็คต่อไปได้คาดหวังแล้ว เด็คต่อไป ชิ้น พวกฟอสซิลพวกนะ นี่ก็ฟอสซิลนะครับ นี่ก็ฟอสซิลฟอสซิลเหมือนกัน ผู้เฒ่าท่านผู้เฒ่านี่ก็ฟอสซิลเนออสมี rainbow มี rainbow เนออสก็ต้องมีเนออสนะครับ <laughs> จะเอาเนออสไปผสมกับทุก deck ไม่ได้นะ ฟอสซิลอีก2ใบโอเค deck นี้ก็ถือว่าว้าวอย่างหนึ่งก็คือให้ลิงก์มาแต่ว่าก็ไม่เกี่ยวกับ deck นี้ ให้นิบิรูมาก็โอเค แล้วก็มีใบหนึ่งที่ผมจะไปดูทีหลังคือมันเป็นใบที่ น่าสนใจอ่ะมันเอาเขาไปจัดเล่นกับ deck อื่นๆได้เดี๋ยวผมค่อยอยู่ดูเดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวผมไปเรียงการ์ดให้เป็นหมวดหมู่ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาค่อยมาพูดคุยกันอีกทีนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราจัดเรียงการ์ดเรียบร้อยนะทำให้ผมทราบอย่างหนึ่งว่า <laughs> มันไม่มีกับดักเลยนะใน deck นี้เขาไม่ได้ให้กับดักมานะครับ <laughs> ทีแรกตอนถ้าเกิดเราเปิดเฉยๆเฉพาะที่เขาเรียงมาให้เนาะเราก็จะไม่รู้เลยว่ามันไม่มีกับดักแต่พอมาเรียงดูแล้วปรากฏว่าเฮ้ย deck นี้ไม่มีกับดักแฮะจะเน้นหนักไปที่ monster แล้วก็ extra deck เยอะนะครับแล้วก็เวทมนต์บ้าง โอเคเดี๋ยวเรามาดูการ์ดแบบเรียงกันดูนะครับ ก็จะมี Code Talker เนาะ ที่จำชื่อเต็มมันไม่ได้อนาคอนด้าแล้วก็มีไอตัวนี้ที่ มีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างหนึ่งตามเหมือนจะตามวัตถุดิบที่ไม่ใช่ตามเผ่าของตามชนิดของ monster ที่ลงอัญเชิญมาตรงช่องลิงก์มัน แล้วก็มี Skull Fusion พวกนี้นะครับจะมี Skull นี่นะขอนึกชื่อมันก่อน ไม่แน่ใจว่าใบนี้จะเป็นใบใหม่หรือเปล่านะเพราะว่า เหมือนเคยมีคนขอให้ผมจัด deck นี้แหละแต่ว่าเป็นตอนนั้นจัดแบบใช้การ์ดในเกมนะเพราะงั้นเราก็เลยผมสับสนอยู่ว่ามันมีเพิ่งมีปลาไทยหรือว่ามันมีมานานแล้วนะ ถ้าเกิดใครรู้ก็เมนบอกได้นะแต่ผมคิดว่ามันเหมือนมันเพิ่งมีนะไอ้พวกแก๊งเนี้ย เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนผมใช้เฉพาะการ์ดในเกมแต่ deck นี้รู้สึกจะปรับเยอะนะปรับเยอะกว่าไอ้4 deck ก่อนหน้านี้ deck นี้ปรับเยอะมากนะ ส่วนตัวคิดว่าปรับเยอะนะครับ เดี๋ยวค่อยไปพอดูเอฟเฟกต์กันทีหลังเนาะ พวกเนี้ยเอฟเฟกต์เท่แบบแล้วก็น่าเล่นนะถ้าเกิดใครสนใจก็ไปเดี๋ยวผมอาจจะลิงก์ที่ผมจัด deck เนี้ยมาแปะไว้ที่เมนนะใครลองไปดูตรงเมนได้ตรงเมนใต้คลิปได้นะ อันเนี้ยผมเคยจัดไปละคือผมสับสนอยู่ว่ามันเพิ่งมีหรือว่ามันมีมานานแล้วเพราะตอนนั้นผมจัดแบบใช้การ์ดในเกมไงแล้วก็เลยพวกนี้ก็คงมีมานานแล้วแหละ <laughs> ผมก็เลยแบบเฉยๆมากแต่พอมาคิดดูหรือมันเพิ่งมีใน deck นี้ ก็เลยคิดได้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ Neos นะครับเดี๋ยวคือที่เลื่อนเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปพอดูเอฟเฟกต์กันทีหลังนะครับเดี๋ยวดูอันนี้รอบหนึ่งก่อนอันนี้จะมาดูการ์ดเฉพาะที่ผมว้าวนะซึ่งอันจริงๆผมก็ว้าวไปแล้วแหละเมื่อกี้ <laughs> พวกนี้นะครับก็ คือพวก monster พวกนี้เราดูไม่ค่อยออกนะว่ามันเป็นฟอสซิลหรือเปล่าเพราะว่ามันติดชื่อพวกนี้ดูชื่อยากก็ต้องมาดูเอฟเฟกต์เอานะแล้วก็ดูพวกวัตถุดิบพวกนี้นะครับ เนี่ยพวกนี้ก็ไม่ได้ระบุวัตถุดิบอะไรมากนะก็แค่ ใช้ monster เผ่าหินผากับ monster ที่มีเลเวล7ดาว1ตัวอะไรพวกเนี้ย เพราะงั้นเราก็ใช้หินผากับอะไรก็ได้ หินผากินกับอะไรก็อร่อย <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค พวกนี้ก็หินผาหมดเลยเนี่ย เพราะงั้นแล้วเขาก็เลยเอานิบิรูมา เพราะว่ามันเป็นหินผาแล้วก็มีเลเวลเยอะด้วยนะครับ โอเค มาถึงใบนี้ละ เดี๋ยวผมขอดูมันก่อนว่าเอฟเฟกต์มันเป็นไง ทำไมผมรู้สึกคล้ายๆคลับว่าเอฟเฟกต์มันจะดีนะ ไม่สามารถใช้แบบปกติหรือเซตความได้การมีช่องเชิญแบบพิเศษจากเอฟเฟกต์การ์ดเท่านั้น เมื่อมี monster ถูกส่งจากบนมือหรือ deck ของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามลงสุสานยกเว้น damage step เราสามารถเชิญแบบพิเศษการนี้จะมาลงสุสานความได้กำกันได้การนี้เราสามารถทำลายการ์ดบนสนามมากสุด2ใบ อ๋อ โอเค เข้าใจละ ที่ผมว้าวเพราะว่าเหมือนตอนนั้นผมจัด deck นี้แหละ แล้วใบนี้เขา ก็ใช้กันเยอะนะครับใน deck นี้ เพราะงั้นเราก็เลย โอเค ก็ เป็น deck ที่น่าสนใจนะฟอสซิลเนี่ย แล้วก็มีโวเดียวด้วยผมแนะนำว่าถ้าใครจะเล่นซื้อ deck นี้มา3 deck เล่นได้เลยนะ ซึ่งผมก็ซื้อมา3 deck อยู่ <laughs> โอเค ก็เล่นได้นะจริงๆ อันเนี้ยสามารถจัดเล่นได้นะ3 deck นี้ แล้วก็อันนี้มีเอฟเฟกต์จ่าย 3,000 อัญเชิญ monster จาก Extra Deck อ๋อ ไม่ใช่อัญเชิญโทษที ส่ง monster จาก Extra Deck ลงสุสาน1ตัว โอ้แต่จ่าย 3,000 เลยก็หนักอยู่นะอ๋อแล้วก็พวกนี้มันจะมีเอฟเฟกต์เล่นในสุสานด้วยนะ อย่างเช่นใบไหนว่าเมื่อมันลงสุสานสามารถรีมูฟมันจากสุสานออกนอกเกมอ่ะ ไม่ใช่เมื่อลงสุสานสิ ถ้ามันอยู่ในสุสานสามารถรีมูฟมันจากสุสานออกนอกเกมอ่ะ อย่างใบเนี้ย รีมูฟจากสุสานออกนอกเกม แล้วก็ทำลายการ์ดทำลาย monster บนสุสานไว้1ตัวเนี่ยใช่ พวกนี้เล่นในสุสานได้ด้วยนะไอ้พวกฟิวชั่นเนี่ย เพราะงั้นเราก็เลยมีเอฟเฟกต์ของตัวนี้ที่ส่ง monster จาก Extra Deck ลงสุสานนะครับ แล้วก็มีไคจู เอามาป่วนล้วนๆเลยพวกนี้ ไคจู 3-4 ตัว เอามาไว้ป่วน แล้วก็มีผู้เฒ่าเอาไว้ส่ง monster จาก deck ลงสุสานนะครับ แล้วก็มี Rainbow 2 Rainbow กับเนออสเอาไว้เรียก Rainbow เนออสนะครับ แล้วก็มีฟิวชั่นฟอสซิลฟิวชั่นนะครับ แล้วก็เป็นของอันนี้เอาไว้นำฟอสซิลฟิวชั่นหรือเปล่า ไม่ใช่ เราสามารถให้ส่ง monster สาย กรณีเราสามารถจวดการเล่นเอาไว้ส่ง monster หินผาลงสุสาน แล้วก็พวกฟิวชั่นพวกฟอสซิลอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีฟิวชั่นของนีออสแล้วก็ มีเวทของไคจู แล้วก็มี Foolish Burial แล้วก็อันนี้ก็ Foolish เหมือนกันแต่ Foolish อะไรวะ Extra Foolish Burial อันนี้ Foolish Burial เฉยๆ อันนี้เป็น Extra Foolish Burial แล้วก็ Lightning นะครับ Lightning Storm โอเค ผมถือว่าว้าวอยู่นะ deck นี้เป็น deck ที่ถ้าเกิดใครอยากเล่นแนวฟอสซิล deck นี้3 deck เล่นได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นจริงๆนะ <laughs> ก็แนะนำนะครับ deck นี้ฟอสซิลการ์ดถือว่าครบมาก ทีนี้เราจะมาดูเอฟเฟกต์ทีละใบนะใบอย่างช้าๆนะครับ เริ่มที่ใบนี้ก่อนเลยนะ คือเอฟเฟกต์มันยาวนะแต่ละใบ เพราะงั้นแล้วผมก็เลยจะ ค้างให้ดูสักพักหนึ่งเลยนะครับ อนาคอนด้าใบนี้หลายคนอาจจะพอรู้เอฟเฟกต์อยู่แล้วแหละนะครับ ใบนี้ก็เป็นใบเก่านะ แต่ว่าก็ใช้กับ deck นี้ได้ เพราะว่ามันมีใช้เอฟเฟกต์กับ monster fusion ได้ ถ้า monster fusion มาลงตรงมันจะสามารถอัญเชิญ monster มาเพิ่มได้นะครับ ตรง link marker ที่มันชี้อะถ้ามี monster fusion มาลงอะมันก็จะเกิดผล ตามเอฟเฟกที่มันเขียนไว้เนาะ ตัวนี้เป็น มันชื่ออะไรวะ Fossil Warrior Skull King ตอนนั้นแหละเขาขอให้ผมจัด deck Skull King Skull King นี่ก็ออกละ Fossil Warrior Skull King เดี๋ยวผมเอาลิงก์ที่ผมจัด deck นี้มาแปะไว้นะครับ อุ้ยชนกล้องเลย <laughs> โทษทีโทษที เดี๋ยวผมเอาอันนี้ที่ผม อันนั้นมาแปะไว้ เดี๋ยวนะผมต้องคิดก่อน ผมต้องตัด <laughs> โอเคโอเคเอามาเอามา ก็เดี๋ยวผมเอา คลิปที่ผมจัดอันนี้เอามาแปะไว้ที่เมนต์นะครับ เดี๋ยวใครสนใจก็ไปกดดูได้นะครับ โอเคไว้นี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง dead air ของผมนะ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็4คลิปก่อนหน้าก็พูดไปหมดแล้ว แล้วคือผมอัดคลิปต่อเนื่องกัน ผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไร อ๋อใช่ ก็พูดถึงคลิปที่เราจะทำก็ได้เนาะ ก็อาจจะมีคลิปที่ผมวางแผนไว้มีเยอะมาก แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะ เพราะว่าติดคิวจัด deck อยู่ ที่ผมเล็งไว้จะทำก็มีพวก ban list ของประจำ season จะพูด season ก็ไม่ได้ ประจำช่วงนั้นๆนะครับ รอบนั้นๆ อย่างเช่น รอบเมื่อกี้ก็เป็นของเดือนตุลาเนาะ ก็เดี๋ยวยังไม่ได้ทำเลย หรือว่า หรือพฤศจิกาก็ไม่แน่ใจ หรือธันวาด้วย ผมจำเดือนไม่ได้แล้วเนี่ย นั่นแหละนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำเลย แล้วก็พวก จริงๆ ถ้าผมคิวไม่เยอะ มันจะมีพวกคลิปที่ผมทำก็คือ ทำ รีวิว banlist ว่ามี banlist อะไรปรับไปบ้าง มันทำให้ใบไหน deck ไหนน่าเล่นลดลงเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้ แล้วก็พวก คาดเดานะครับ ว่าจะมี deck ไหนมาทำแปลไทยอะไรพวกนี้ผมก็ทำอยู่นะ แต่ว่ายังทำไม่ได้จริงๆ เราก็ต้อง ทำคิวให้หมดก่อนนะ เพื่อไม่ให้คนที่ขอเขารอนานมากนะครับ จะได้ไม่คิวยาวมากเนาะ ถ้าใบไหนมันเอฟเฟกต์อ่านไม่ทันหรือว่าอ่านยากสามารถเม้นบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเอฟเฟกต์ไปพิมพ์บอกให้นะครับ โดยวิธีการถ้าเกิดใครอยากรู้ใบไหนก็อย่างเช่น บอกเลเวล บอกพลังโจมตีป้องกัน บอกธาตุด้วย ธาตุเลเวล พลังโจมตีป้องกัน ก็จะรู้นะครับว่าเป็นใบไหน หรือบอกเผ่ามาเผ่ามันคงไม่เห็นเนาะ เอาเป็นบอกธาตุเลเวล แล้วก็พลังโจมตีป้องกันแล้วกันนะ คิดว่าจะเห็นอยู่ โอเค เมื่อกี้เร็วไปหรือเปล่า ถ้าเกิดใบไหนไม่ทันก็กด pause ลองดู <laughs> กดคูณ 0.5 ก็ช่วยได้นะครับ พวกนี้เป็นเอฟเฟกต์สั้นๆ น่าจะไปเร็วได้อยู่ นิบิรู นิบิรู อันนี้ก็พูดอธิบายเอฟเฟกต์ไปในคลิปก่อนหน้าแล้วเนาะ คลิปของ deck อะไรวะจำไม่ได้ จำชื่อ deck ไม่ได้ละ คือ deck ใหม่ๆมันก็ชื่อแบบ คล้ายๆกันด้วย ไม่ใช่คล้ายหรอกมัน ชื่อ ฟรีฟรีไม่ใช่ฟรี มันชื่อ deck อะไรไม่รู้ ไคจู ไคจูนี้ก็ป่วนมากนะ ป่วนแบบเอาโดน monster สังเวย monster เราไป แต่ว่าอย่างน้อยๆเขาก็ให้ monster ตัวนี้มา แต่ว่าถึงสุดท้ายแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ดึงกลับไปก็เถอะนะครับ ส่วนใหญ่ไคจูไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรมากนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันจะใช้กับเคาน์เตอร์ที่อยู่กับเวท field มันเท่านั้น เพราะงั้นแล้วก็เลย ใช้เอฟเฟกต์ไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้สังเวยซะเป็นส่วนมาก อย่าง Rainbow นี้ก็ใช้ยากเหมือนกัน เดี๋ยวนะ แต่ว่าอันนี้เป็น Dark Rainbow เพราะเป็นธาตุมืดด้วย อ๋อใช้ไม่ได้หรอก เพราะส่วนใหญ่เอามาฟิวชั่นอยู่แล้ว เพราะ deck นี้มัน <laughs> ไม่ได้จะพร้อมใช้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นส่วนของเวทมนต์นะครับ โอ้โห อย่างยาวเลย เดี๋ยวขอซูมให้ก่อน โอเค น่าจะชัดอยู่เนาะ ไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็ยาวเหมือนกัน ชึบ โอเค คิดว่าชัดละ ผ่าน อันนี้ โอเค ผ่าน ชิง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกใบเก่าๆแล้ว ของไคจู ของเนออส โฮเนตเนออส พวกนี้ก็ ไม่ใช่โฮเนตเนออสสิ เรนโบว์เนออส <laughs> ผมสับสนชื่อแล้วช่วงนี้ Fluid Barrier Extra Fluid Barrier Lightning Storm โอเคนะครับ สำหรับประมาณนี้ก็จะเป็นการ์ดภายใน deck ของ deck ฟอสซิลนะ ซึ่งผมถือว่าว้าวกว่า deck ที่ผ่านมามาก เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มการ์ดหลายใบที่ผมคิดว่า ที่แรกผมคิดว่ามันมีมาแล้ว แต่ว่าพอมาคิดย้อนย้อนดูแล้วเนี่ย มันน่าจะเพิ่งมีนะ คิดว่านะ มาแล้วก็เป็น deck ที่ตอบโจทย์ใครที่อยากเล่นแนวหินผานะครับ แล้วก็เป็นแนวฟิวชั่นแบบไดโนเสาร์ฟอสซิลพวกเนี้ย ก็เป็น deck ที่ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็มีใบ อย่างอันนี้มาให้ด้วย แล้วก็มีนิบิลูมาด้วยนะครับ เป็น deck ที่สามารถใช้นิบิลูได้แบบไม่ต้องกังวลอ่ะ ยัดนิบิลู3ใบเข้า deck ได้เลย เจอ meta เขาน่าสนใจนะ deck นี้ โอเคนะครับ ก็เป็นการรีวิวของ ภายใน deck ของ deck ฟอสซิล1226 นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็น deck อะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ